กดแม่
กดเหล้า
เอาหมูมาส่งที่คอกหมูป้าบุงบิง
เอาน้ำมาส่ง แล้วพอเราส่งน้ำป้าบุงปิงเสร็จเดี๋ยวป้าบุงปิงไม่อยู่นะ
โรงเรียนวัดมหาธาตุเอาไม่ใช่ตรงนี้นะตรงนี้จำหน่ายหมูสดนะน่ะป้ายนะเห็นไหมอี <laughs> จำหน่ายหมูสดนะ เดี๋ยวไปเก็บตังค์ป้าบุงบิงก่อน
ไปเก็บตังค์ป้าบุงปิงก่อน ป้าบุงปิงก็ไม่อยากจะอยู่ป้านั้นเนี่ย
ไม่อยู่เดี๋ยวเอาแบงค์พันไป เนี่ยโรงเรียนวัดมหาหานะ นี่หันมาทางนี้เนี่ย โรงเรียนวัดมหาธาตุ
โรงเรียนวัดมหาธาตุ ทางงานก็ทางเข้าโรงเรียน ห้ามสูบบุหรี่ในโรงเรียน โอ้ ผมข้อติดโอ้โหแบบเต็มว่ะ มีรพลสัตว์ โรงเรียน ทางเข้าโรงเรียน ทางออกจากโรงเรียนมีร้านอาหารตามสั่งกินได้ โทรศัพท์พ่อติดโทรศัพท์เต็มเลย แต่ ไปดูบ้านใครนะ
บ้านลุงดอน
บ้านลุง
สวนมะนาว
บ้านลุงดอนสวน
เอากับสวนมะนาวอยู่ไหนนะ น่าเล็กนะ
อ๋อ บ้านประดอน
ลุงดอน หรือว่าสวนจีดอน
เออเจดอน
จีดอนคือบุมาวะ
ไหนรอดู ซิ ว่าอยู่ตรงไหน เพิ่งไปข้างหลัง
ก็นามสกุลคือบ่ฮู้ไหมล่ะ นามสกุลอินซุอีนะ
ไหน
เนี่ย
ไหนวะ
จีดอนนะ สกุลอินซุนะในนะ
โอ้โห
ก็นามสกุลคือมึงนี่แหละ นามสกุลอินซุนะไปไปไป เนี่ยครับ พายุมาหลังคาปึ้งเร็ว พายุมาหลังคาปึ้ง โอ้โห โดนหนักเลยครับ โดน
ฮะห้องไอ้เก๋
เนี่ย
เฮ้ย
ไหน
โอ้ย
บอยก็ว่าแล้วขับปืนมันก็ออกปืนก็ได้ว่ะ ถ่ายนู่น หลังคานู่น
นี่ราคา
เห็นโม
เห็น
ราคาเปิ้งอ่ะ
ลงไลฟ์สดเปล่าเนี่ย
เฮ้ยเป็นอะไรมาไม่ได้ มาไม่ได้ เฮ้ยก็ว่าเอ๊ะอยู่ประมาณนี้เดียวว่ะพอแต๊กเอ้ยมัน พูดเดี๋ยวไปหื้อคอในเลยเอา ต่อไปต่อก็ได้ ไม่ก็ว่าเจ้าอยู่ประมาณว่า ไม่ก็หลอกไปต่ออยู่
นี่ก็เปิ้งไปข้างหลัง
ฮะ พังคอ
ลงสี
น้ำนะ
แทนที่เอาหนามยอดเออหนามยอดเออยังพูดใหญ่
โอ้ยยอดอ่ะโอ้
โตโตบสลาเขาเอ้ย
จกตึงตึ โอ้ยของเจ้าละฝนตกก่อน
บ่แม่นลังคนโตเออน้ำยอด
เอ๊ะก่อน
ไปจับน้ำยอดเลย
เดี๋ยวเอาหุบเอา มาให้ยังมึงไปให้ยังบุมันบุอันนั้น
นี่ไง
โอ้ มือกองไว้
เออมาให้นี่เนี่ย
เอามือกองไว้ล่ะ
เอออันโตมาที่บ้านนี่รถ
ตัวนะ ตัวเข้ามา โอ้สมองตะกี้ที่พกลัง
เออสมอนนี่ดิ
โอ้นักสุลังเลย
ฮะ
เบิ่งไปเบิ่งอ่ะ
เอาสมอนนี่ดิ
มันบอลจะล่างวะ
40กว่าลังอ่ะ46 อ่ะ
มันตัวเนี้ย มันนานี้
มันหนา10กว่าลัง
เออ นึกว่าโดนแต่บันเซียว
โอ้ยปะเซียวจังลังห้าม โอ้20สติ โดนนักอย่างนี้
เขาอีมาพูดซ่าให้เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวรอเอ้ยรอเข้าบันพูดซ่าก่อน
มันอย่างคน นี้คนนี้อยู่วัดนะ
โอ้ยกูไฮลุงบานนั่นเนาะมาโฟบูเอาตัวลำใหญ่ฮักไปวิ่งโดนนี่
นะ
รอบพัน
ฮะ น่ะแทงเราแค่โมเป็นยังไง
เป็นแห่วงหอยซ่านะ
เออ
ราคาวงสมรสนะหมูเปิดไปแล้ว
เออ
มันมีต้นมะขามต้นใหญ่เห็นบ่
เออ
ฮักที่หลมมุฮักที่ หักใส่ร่างรถพอดีมันเป็นรถไอ้ตั้งรถรูทนะ
เออเออ
มันบ่มีทอกนะบ่มันก็พอดีเลยฮะหนุ่มนะอัดเทิงมาเฮิ่งเลยรถติดยาวไปจนว่า โอ้
นี่ก็เที่ยวตัวน้ำเปล่านะเราก็บอกความให้
โอ้ตัวปลาหาคุณก็คือกันเฮ้ยนี่ โยกโยกเลย
อันนี้
โอ้ว่ะน่าดูเลยอะ
ตอนเช้าล่างร้านมันก็ปั๊มแล้วสู้เอา
สูงจังเฮ้ยนี่นะอกก็เป็นล้มมาแล้วฮอดบานนี้นะเขาบอก
เลยก็ไม่ได้กิน ซื้อกินอะไรแล้ว
ว่ามันมาเป็นซองพอดีอะไรพวกนี้นะ สบอนก็คือกันวงหังวัดสมบัติเป็น
ตัวนั้นมีกับปั๊มต้องตัวนั้นหันก็แล้วนี่นะ
โอ้ยสมอเนาะ โอ้แห่งครับแห่งนี่ โอ้ อีคืออีแห่งจากนั้นบ่
เองว่า
มาหุ้มมาเหี่ยว นี่ ซื้อก่อนนะ ผมซื้อเฮียซื้อยังก่อนไอสิทธิ์ดิ แม่ก่อน บ่หุ่มซื้อยังก่อนไม่ยังวะ
ให้ไปเข้าเบิ้ง
อินสุโอ้นะไม่ยังอินสุก่อน
อินชู
บ่หุ่มเนี่ย ลูกเชียงใบเนี่ย
อ่า
ลูกเชียงใบ
คนว่านามสกุล
เนี่ยเจ้าเป็นซื้อเฮียซื้อยังเหรอ นี่นะครับเปิ้งไปเบิดเลย <laughs>
ยังนอนเห็นดาวเห็นเดือน